ขนมอร่อยชื่อแปลกข้าวแดกงา เริ่มจากการดังไฟแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวให้ได้ข้าวเหนียวร้อนๆ ต่อจากนั้นเอางาดำคั่วมาตำให้ละเอียดยิบเลย แล้วก็เอาข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วมาใส่ครกตำกับงาดำที่ตำไว้แล้ว ตำจนข้าวเหนียวกับงาละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ละจ้าที่มาของคำว่าข้าวแดกงา นำข้าวแดกงามาห่อไส้กระฉีกที่เตรียมไว้แล้ว ปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็นำมาคลุกงาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ขนมข้าวแดกงา อร่อยอย่าบอกใครเลยจ้า